ฟเก์กระแสใน t ิกต็อกใช้แล้วไม่มียอดวิวมือใหม่ทิกต็อกดูคลิปนี้ให้จบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตุกอินฟินิตี้แปดนะครับมุมขวามือมีเมนูอะไรกดให้หมดนะครับแชร์ไปที่สตอรี่ของคุณและติดตามช่องในตุกทําไมเอฟเฟกกระแสนะครับที่พวกคุณใช้กันในทิกต็อกเนี่ยแล้วใช้แล้วไม่มียอดวิวนะครับส่วนใหญ่แล้วเอฟเฟกกระแสเนี่ยโค้ดครูกรูดังเนี่ยเขาก็จะมาทําคลิปแนะนาเอฟเฟกมาใหม่ดันยอดวิวแต่พอใช้แล้ววิวไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนที่เขามาเล่นดิจิตอลในเขาไม่ได้อยากมาดูคุณเล่นเอฟเฟคครับเขาอยากมาดูว่าคุณทําอะไรตัวตนของคุณเป็นใครหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับคุณทําอะไรไม่ได้มาดูคุณเล่นเอฟเฟคแล้วคุณเนี่ยเป็นคนดังหรือยังครับทาไมคนดังถึงมียอดวิวในการเล่นเอฟเฟคก็เขาเป็นคนดางงาังไงเขาเป็นกูรูเขาเป็นโค้ดเป็นครูเขาเป็นคนที่มีค่านิยมไงเขาทําอะไรก็มีคนดูหมดไงแล้วคุณนะ่ะมีค่านิยมหรือยังมี f อหรือยังมีผู้ติดตามเยอะหรือยัง มีตัวตนมากพอหรือยังที่จะทําให้คนเนี่ยมาดูคลิปคุณได้เพราะฉะนั้นเอฟเฟ,ฟกกระแสไม่ได้ดันยอดวิวแต่อาจจะทําให้คุณแปกยอดวิวได้นะครับเข้าใจหรือยังว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะเข้าใจแล้วก็ฝากแชร์